นี่ฮะ เข่าลอย เข่านำศอกตามฮะ เล่นแบบก่อนอ่ะเดี๋ยวดูดูนี่ ดู step dominant skill พี่ ขึ้นทับ บูม
Embiid blocks the shot.
OverTopup โปรดีมากๆฮะ ของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะ ทักไปที่ร้านเลย เติมได้เลยฮะ ร้านนี้ดีจริง อย่าลืมฮะ OverTopup ฮะ แอนแมนกับอะไรนะ ลืมละ แอนแมนกับเอ่อ เดโรซานเออ เดโรซานกดสองแอนแมนกดหนึ่ง แอนแมนสามคนเดโรซานสามคน อะไรคือหนึ่งบวกสองนั่นแหละหนึ่งคือแอนแมนก่อนแล้วแล้วค่อยเดโรซานเหรอ จะมาเอาเมอเล่เล่นไปเมื่อกี้อ่ะ เอ่อ ลองกอกลับไปดูไหมอ่ะเพิ่งเล่นไปเมื่อกี้ อุ้ยสาย dunk ปะทะกันนะครับเรบอลเจม Need a shooter ได้เดี๋ยวเราไป shoot ให้ ไม่ต้องห่วง I can shoot three point อยู่ไหนวะ I can shoot three point จัดไป เพิ่งมาใช่ไหมกอกลับไปดูดิเพิ่งเล่นไปประมาณเกมสองเกมเอง ลองกอไปดูจำไม่ได้ เพิ่งเล่นไปเมื่อกี้เลยฮะไม่นานเลย
All the players are ready.
เพื่อนไม่มั่นใจในตัวแอน แมนได้ยังไงฮะ
Get ready for the game to begin.
ผมได้ buff มาขนาดนี้ ต้องมั่นใจเราแล้วโยกิต
The offense is moving up the court.
เราได้ buff โหดขนาดนี้ไปไหนอะโยกิ ตไม่ใช่ไปไหน
That was a successful pick and roll right there.
ถอนสกรีนไวไปวะเนี่ย
Great pass.
แล้วขึ้นทับเลยฮะให้สามใต้แป้นฮะขอญาต
Score of the game.
dunk อันหน้า วอลวิ่งแยกให้หน่อยใจไม่ค่อยดีเลยเมื่อกี้ เสียวหลังวาบเลย โดนฮะ
A D with Big D on that chase down block.
<laughs> สวยมาก ดีวอดีอะโคตรเฟี้ยวอะ แล้วไม่วิ่งหนีไป
A double step back
<laughs> หรือไม่วิ่งเข้ามา สกรีนอ่ะจะได้พื้นที่เล่น
creates space.
วู้ฮู้
There's only a few seconds remaining.
ไอ้เราก็เท่ซะด้วย
Where was the defense? Somebody hit the snooze button.
บัมมาขนาดนี้เพื่อนจะไม่เชื่อใจได้ยังไง เอาหน่อยช่วยทำมาหากินหน่อย
Nice pick and roll.
ช่วยพี่หน่อย เออ
He passes.
ไม่เป็นไรไม่ลงอยู่แล้วลูก แรก
That's a missed shot.
ดูยังไงก็ไม่ลงอยู่ แล้ว
Anthony Davis grabs the rebound.
สกรีนให้โยกิตด้วย เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปโยกิตยังไม่เสร็จเลยยังยังตีวงเล่นอยู่เลยฮะ
He fakes the shot and passes.
เอออย่าเพิ่งไป <laughs> จะรีบไปไหนวะจะกลับมายิง อ่า ซับ
It hits the rim but doesn't go in.
จะกลับมา ยิงโยกิตมันถอนสองรอบเลยอะคือหลอกฝ่ายตรงข้ามได้แล้วด้วยหลอกจนมันรู้เลยเนี่ยตอนเนี้ย คือมันดันเข้าไปข้างใน แล้วจะวนกลับมายิง
He passes.
เพื่อนหนีอะเพื่อนไม่ให้เฮ้ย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 เกินไปจะมาขึ้น ทับแอนแมนได้ยังไง
What a good shot. He, he grabs the rebound with ease.
นี่มันแอนแอนเลยนะเว้ย ชนฮะ ขึ้นทับเลยฮะมา ดิเช็ดโฮมเก
Good ball movement makes scoring easy.
รนแล้วไงใครสนนะ รู้จักแอนแมนไหม เข้าเข้าพื้นที่ช้าผมดังอัดหน้าจบแค่นั้นแหละไม่ต้องคิดเยอะ โอ้โหสกาใครส
A D
กา
big D on that chase down block.
มันโหดจังวะ ไอ้หนุ่มคนนี้มันโหดจังวะ
That was a successful pick and roll right there.
เคาะบอลหลังสกรีน ปั๊บ ปึ๊บ อ่าแล้วขึ้นทับเลยฮะโอ้โห
An easy dunk right there.
ตายแล้วห่วงพังกันไปข้างหนึ่งนะวันนี้ โคตรเอาเลยฮะ
Great pass.
วิวิโดนกรีนสวิปเลย ลง
Mid-range jumper goes in. The offense is moving up the court.
ใช่เลี้ยงแล้วยิงสองแม่นด้วยแผ่นเนี้ย buff มาถือว่า buff มาแบบโหดมากนะครับ เฮ้ย ว้า
Anthony Davis hits the shot for two points.
เอ ดี quick start บวก back step ฮะ นี่ step เลบรอนเจมส์ชัด ๆผู้เล่น
Nice pick and roll.
เอดี ที่เป็น main เลบรอนนะจะใช้ skill นี้ quick start บวก back step เฮ้ย อะไรฮะอะไรฮะอะไรฮะ
A D with big D on that chase down block.
ไม่ไม่ขออนุญาตเพื่อนนะ
Great pass.
จะขึ้นใต้แป้น <laughs> เดี๋ยวกิจจะขึ้นใต้แป้นเลบรอนขออนุญาต
Embiid grabs the rebound.
เอ ดี ก่อนนะ บางที เอ ดี เขาไม่อนุญาตนะ มันก็ขึ้นไม่ได้ป่ะ จ้วง แอบ steal แอบ steal
There's only a few seconds remaining.
โอ้โห มัน dunk จนได้ว่ะ
Perfect Nice assist. Great teamwork.
กดเจอพี่เดี๋ยวผมเล่นเอมบีดครั้งสุดท้ายเหรอ เล่นแบบก่อนขายเดี๋ยวดูดูนี่ดู
He fakes the shot and passes.
step dominant skill พี่ ขึ้นทับ บูม
Embiid blocks the shot.
step dominant skill ฮะ
Good ball movement makes scoring easy.
ช็อตเกมพลิกมาแล้วทำไมมันไม่เตะอ่ะ บ้ามันต้องเตะแล้วจังหวะเมื่อกี้
Great pass.
ขึ้นทับเลยฮะ บูม
An easy dunk right there.
มาเลย นี่ฮะ เข่าลอย เข่านำศอกตามฮะ ไอ้จังหวะเมื่อกี้ทำไมไม่เตะวะโดนตบเสียทรงเลย อุตส่าห์กด dominant skill ไปครับ ตบลงนอนกองกับ
That was a successful pick and roll right there.
พื้น
A double step back to create space.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเช็ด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 มันจะ
A forced shot, and Anthony Davis grabs the rebound.
เหลี่ยม ผมมี stack สามคะแนน ผมมี stack ยกกิจ ขอร้อง please
This game went down to the wire.
pass me ขอผมยิง เออ มาว่ะ ซับ
That three-pointer landed like a bomb.
พี่มั่นใจมากนะเว้ยจังหวะ dominant skill เมื่อกี้ ขึ้นไปยังไงมันก็ต้องโดนมา
This game went down to the wire.
มันตบซะร่วงเลยฮะ เนี่ยแผ่นเนี้ยแอนแมนมันเก่งมาก แต่ว่าเพื่อนไม่ค่อยมั่นใจมันคือไม่มั่นใจเราว่าเราว่าแอนแมนมันเก่งอะไรเงี้ย มันยิงสองได้ยิงสามได้ ถ้ามากับโยกินนี่สามแต้มเอ่อสองลูกเนี่ยคือยังไงก็ต้องลง บางทีสามลงสองด้วยนะครับสามลงสองอะบ่อยเลยครับมากับโยกิน field goal แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์นะดูดิกดไปสิบสามคะแนน เพื่อนต้องไว้ใจแล้ว แอนแมนแผ่นเนี้ยโหดจริง
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel